มาจ้า ว่าหั้นเฮาตำแจ่วนึ่งปลา บาดนี้เฮาซุปหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้อง อีกเมนูหนึ่ง ตำใกล้แหลกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง บาด มื้อนี้คนงานบ่หลายพี่น้อง ปลาลง ปลาร้าบ่ใส่เด้อจ้ะ กินปลาแดก <laughs> มาใส่เครื่องปรุงเลยจ้ะพี่น้อง ข้าวคั่ว มักหน่อยใส่หน่อย มักหลายใส่หลายพี่น้อง ใส่ผักลงไปเลย แซ่บๆ ยั่วบาด
น้ำดื่มสะอาดสะอาดมาแล้วจ้า
เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง หน้าตาเป็นแบบนี้แหละ เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง จ้า เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วมันก็ตักใส่จานเลยจ้าพี่น้อง มื้อหน้าคลิปต่อไปเดี๋ยวสาวตุ๊ดตู่สิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ